บันทึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการรถกระบะกับ Hilux Revo Caravan Trip บทพิสูจน์จริงระดับโลก ขับจริง หนึบจริง แกร่งจริง หลังจากวิ่งผ่านสภาพถนนลาดชัน ลัดเลาะหุบเขาบริเวณกำแพงเมืองจีนมาแล้ว สิ่งที่ทีมคาราวานต้องเผชิญในวันนี้ก็คือ การวิ่งตัดผ่านทะเลทรายอันร้อนระอุ บนเส้นทางสายไหม ผ่านเมืองฮามิ เมืองแห่งแตงรสหวานกลางทะเลทราย เมืองทูรูฟาน โอเอซิสกลางทะเลทรายที่เต็มไปด้วยไร่องุ่น เมืองคูกา และสิ้นสุดแผ่นดินจีนอันกว้างใหญ่ ที่เมืองคาสกา อดีตเมืองที่มีตลาดแลกเปลี่ยนสินค้าอันยิ่งใหญ่บนเส้นทางสายไหม ผ่านโค้งคดเคี้ยวแห่งเทือกเขาเทียนซานที่ทอดยาวตลอดเส้นทาง
ช่วงล่างเกาะถนนแบบนี้ผู้หญิงเราก็หนึบได้ค่ะ
นอกจากนั้นตลอดเส้นทางยังเต็มไปด้วยกระแสลมแรง ยากต่อการควบคุมรถ แต่ Hilux Revo ก็ผ่านไปได้ด้วยความนิ่ง แม้ขณะวิ่งด้วยความเร็วสูง
ครับลมแรงมากๆเลยนะครับ ยืนแทบจะไม่อยู่เลยนะครับ แต่ว่าสมรรถนะของ Hilux REVO ครับก็ไปได้ครับแน่นหนึบทุกเส้นทางเลยทีเดียว
โดยสภาพอุณหภูมิความร้อนบางช่วง ร้อนถึง 49 องศา ซึ่งสมรรถนะเครื่องยนต์ที่อึดและทนทานของ Toyota Hilux REVO ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสามารถผ่านพ้นไปได้อย่างสบายๆ แม้จะต้องวิ่งต่อเนื่องท่ามกลางอุณหภูมิที่ร้อนระอุกลางผืนทะเลทรายอันกว้างใหญ่
ครับตอนนี้เราอยู่ทะเลทรายของเมืองจีนนะครับบอกได้เลยว่าเจ้ารีโวคันนี้มีระบบขับเคลื่อน4ล้อพร้อมกับแรงบิดอันมหาศาลบอกได้เลยครับว่าเส้นทางทั่วโลกไปได้หมดครับ
Hilux Revo ขับจริง หนึบจริง แกร่งจริง การเดินทางสุดหฤโหดบนเส้นทางสายไหมจะมีอุปสรรคแค่ไหน และคาราวานไฮลักซ์ รีโวจะต้องเจอบทพิสูจน์หนักอย่างไร ร่วมอัปเดตทุก stage การเดินทาง เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่กับ Toyota Hilux REVO ได้ที่ Toyota เว็บไซต์และ Facebook